ล้างอันนี้เลยนี่นะชามก็หลายกินนี่นี่ล้างอันนี้นี่นะเอานี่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  โอ้เย็นกำคุยเลยเนาะ สงสัยที่เข่าหรอวะนี่ โอ้ มาถ่ายทางหน้ามาดิ จะส่งไปให้ปูมาดูด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่เอาไว้นี่ลูกนี่น้อยนี่อ่ะอ่ะอ่ะ เออนั่งอวยมั้งเนี่ยเออ นั่นแหละ
อย่าส่งไปให้พ่อมัน